เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
อีกนิดพี่ไก่เขาไม่เอาอะไร
นี่อ๋อ อันนี้จะอันนี้กันอันนี้ตี
โอ้โห
191ค่ะเรียกรถพยาบาลกับรถตำรวจด้วยค่ะ
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเราพร้อมแล้วลุ้น
อย่าติดนะ
ฮะ
อย่าติดนะ
ไม่จับไงมา
ไม่อย่าเอาอย่าติดจริงไง
มาเนี่ยเสียเวลาน่ะมาดิ
มา มา มา
เอาไงนะไปหนึ่งสองสามชุบเป่ายิงฉุบหรือว่าไง
อ้าว เป่ายิงฉุบคุณนึกว่า
เป่ายิงฉุบ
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 เฮ้ย
ได้ไหม
จังหวะงาน ไปแล้ว
เออ
แล้ว
อันนี้
งาน
เฮ้ยผมได้ดิ
ง้าง แต่อยุธยากว่าจะมาที่เนี่ย
อันนี้ผมได้ดิ
ไปแล้ว
ผมจับไม่ถนัดผมจับได้อย่างเงี้ยผมจับเป็นอย่างเงี้ย
มันตีแรงวะ
ครั้งที่หนึ่ง ใครได้อย่างเงี้ย
ผมได้พี่จูได้ผมได้ดิ
กาดละ เออจูได้จูได้
กันทัน ชุบชุบชุบเฮ้ย
ชูชุบ
เออหนึ่งทักสอง 2-0แล้ว
ชุบชุบชุบ
เฮ้ยยังมันกันไกล เออนี่ลุ้นอีกแล้วเด้อ
เดี๋ยวเขาให้เอาไปกันไม่ใช่เอาไปตีหัวตัวเอง
เมื่อกี้ง้างไงตีนะ
เอามาเคาะหัวตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเราไว้กันได้
คน
อะไรเขาบ่นอะไรกันเนี่ย
ชูชูชุบ
ชุบชุบชุบเฮ้ยชุบ
เฮ้ยไม่ดีอ่ะอะไร
ผมว่าพวกคุณสับสนพร้อมกันแล้วแหละ อันนั้นเอาไว้ตี
เปลี่ยนถ้วยเฉย
เดี๋ยวแบบนี้ใครได้เมื่อกี้เสมอปะ
เสมอได้ครับ
ไม่มีอ่ะ
ชูชูชุบ
ชุบชุบชุบเฮ้ยชุบ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโกงอ่ะทำไมคุณโกงอย่างนั้น
ตีแบงค์ตีแบงค์
เอาดีๆเอาดีๆ 2-0อยู่ 2-0อยู่
2-0 แล้ว 2-0อีกแต้มเดียวเนี่ยอีกแต้มเดียว
แต้มเดียวเนี่ย
2-1นี่เมื่อกี้เขา
2-0 เขาเอานี้ไป
ไม่อันแรกที่เขาหยิบถ้วยไปกันน่ะ
คุณก็หยิบ
เขาหยิบถ้วยไปให้ผมเอาอะไรกันน่ะ
ชูชูชุบ
ชุบชุบชุบ
งัง
ยังกันไกล เนี่ย
ชูชูชุบ
เฮ้ย
เลิกลากตลอด
เมื่อกี้มัน
ชูชูชุบ
เฮ้ย
ชูชูชุบ
เอาดิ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 
ไม่ทันแล้วเมื่อกี้
ไม่ทัน
อดีต